สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์ปุ้ยเองนะคะวันนี้มากินส้มตำนะคะทุกคน ส้มตำใส่ปลาหมึกนะคะแล้วก็จะมีผัก ผักกาดขาวนะคะแล้วก็มีขนมจีนนะคะทุกคน ก็จะมีแคบหมูจ้า ไม่เน้นผักเหมือนเดิมนะคะทุกคน ไปค่ะ กินกันเลย นี่ตำเองนะคะ ตำเอง อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ขนมจีนใส่น้ำปลามาแล้วค่ะ ใส่น้ำปลา มากินด้วยกันนะคะทุกคน ปลาหมึก เสียงฟ้าร้อง ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะคะ ขนมจีนนะคะ น่าจะต้มนานเกินไป มันก็เลยขาด ส่วนน้ำ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน คำใหญ่ๆ หมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปุ้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ปุ้ยหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ